ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาท เคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่เราจะดูในภาพรวมตลอดทั้ง สามสิบเอ็ด วันหลังจากนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา จะส่งผลในด้านดี หรือมีเรื่องอะไรที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวัง ก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยในการนำมาเป็นคำพยากรณ์ โดยดูการโคจรย้ายของดาวในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งการโคจรย้ายของดาวย่อมส่งผลถึงเรียกว่าอิทธิพลกับดวงชะตาของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าในช่วงของเดือนนั้นนะคะ ดาวโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาที่ดีนะก็ส่งผลดีในช่วงระยะเวลานั้นเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าในเดือนไหนที่ดาวโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาของความเป็นอริ มรณะ แล้วก็วินาศแก่ตัวราศีหรือลัคนา ในช่วงระยะเวลานั้นก็อาจจะให้ผลเสีย หรือมีเรื่องเรามีหรือมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ ซึ่งในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของดาวใหญ่ๆเพียงแค่สามดวงค่ะ นั่นก็คือในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมีน ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษค่ะ ซึ่งดาวทั้งสามดวงนี้นะคะ ย่อมมีกระแสแล้วก็มีอิทธิพลถึงชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีค่ะ ดาวจันทร์นะคะ มีระยะเวลาในการสถิตแต่ละราศีอยู่ที่ สอง วันครึ่งค่ะ เมื่อดาวจันทร์นะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาที่ดีในช่วงระยะเวลาวันดังกล่าว เราก็จะได้รับผลดีค่ะ แต่ถ้าในช่วงไหนที่ดาวจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของความเป็นอริ มรณะ หรือวินาศแก่ตัวราศีหรือลัคนาของท่าน ในช่วงระยะเวลานั้นก็ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่าดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งในเรือนชะตาที่ไม่ดี ย่อมให้ผลเสียในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม พฤษภาคมนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวประจำตัวของท่านโคจรเข้าไปอยู่ใน นะราศีเขาเรียกว่าพฤษภก็ส่งผลดีนะคะเพราะว่าภพของราศีพฤษภนี้ก็เป็นภพลาภะการแสวงหาช่องทางโอกาสโชคลาภต่างๆก็จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาค่ะ ท่านเองก็จะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนนะจากผู้หลักผู้ใหญ่เกณฑ์การเดินทางไกลก็จะให้ผลดีเรียกว่าดาวจันทร์เข้าไปเป็นสิบเอ็ดแก่ตัวราศีแล้วก็ลัคนาทำให้เจ้าชะตามีเกณฑ์ได้รับลาภผลผลประโยชน์ค่ะ ในวันที่สี่วันที่ห้าพฤษภาคมในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะคะเกณฑ์การเดินทางการเข้าสังคมหรือการทำงานอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต้องระมัดระวังมีสติอยู่ตลอดเวลาอาจจะได้รับความเสียหายหรือได้รับความบาดเจ็บได้ค่ะ ในวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดพฤษภาคมโชคลาภของเจ้าชะตาก็จะมีความโดดเด่นความหมายของคำว่าโชคลาภไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวนะคะท่านก็จะมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาบางท่านก็อาจจะมีของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของตัวลาภปากค่ะ ในวันที่เก้าวันที่สิบพฤษภาคมในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเข้าสังคมการจับจ่ายใช้สอยก็อาจจะมีเกิดขึ้นตามลักษณะของตัวดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของตัวการเงินโคจรเข้าไปอยู่ในราศีเมษเป็นภพการงานของเจ้าชะตาส่งผลทำให้ในช่วงระยะเวลานี้นะหรือช่วงระยะระยะเวลาที่ผ่านมาการเงินของท่านถูกจับจ่ายใช้สอยไปกับการลงทุนหรือการทำธุรกิจนะคะแต่อาจจะเป็นช่วงของการใช้จ่ายเงินแต่หลังจากกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้วดาวการเงินจะโคจรปรับตำแหน่งก็จะส่งผลดีในช่วงปลายค่ะ ในช่วงของวันที่เก้าวันที่สิบพฤษภาคมนี้เกณฑ์การเข้าสังคมการใช้จ่ายเงินก็จะมีเกิดขึ้นแต่ก็ให้เรื่องของผลประโยชน์หรือลาภผลนะเรียกว่าจ่ายไปแล้วนะคะในเรื่องของการเข้าสังคมก็ดีในเรื่องของการงานก็ดีในเรื่องของการติดต่อในการเจรจาก็ดีก็จะให้ลาภผลแล้วก็ผลประโยชน์กับเจ้าชะตาค่ะ ในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม พฤษภาคมในช่วงระยะเวลานี้นะคะเจ้าชะตาเองก็มีเกณฑ์ในการเข้าสังคมนะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารก็มีความสะดวกราบรื่นค่ะการเข้าสังคมอาจจะมีโอกาสไปเจอคนเก่งคนดีหรือคนมีฝีมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนบางครั้งก็อาจจะเป็นคนต่างเพศนะคะที่จะเข้ามาเกื้อหนุนบางคนก็อาจจะไปเจอคนที่เรียกว่ามีความรู้มีความสามารถอาจจะได้แนะนำหรือเอ่อเขาเรียกว่าให้โอกาสกับเจ้าชะตานะคะ ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤษภาคมในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลการเข้าสังคมการไปพบปะผู้หลัก ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีเกิดขึ้นนะคะการเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลืออะไรจากผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้เรียกว่าอยู่ในทิศทางแล้วก็โอกาสที่ดีค่ะมีผู้ใหญ่ที่จะคอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเจ้าชะตานะคะ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภอยู่ในตำแหน่งที่ดี ในราศีพฤษภนี้เป็นภพลาภะของเจ้าชะตาอยู่ในตำแหน่งของการโยกหลัง ส่งผลทำให้การเงินต่างๆ จะมีโอกาสทิศทางในด้านดี โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีเกิดขึ้น การเงินที่ลงทุนไปในธุรกิจการงานก่อนหน้านี้ หลังจากนี้เรียกว่าจะออกดอกออกผลตามลักษณะของตัวดาวอาทิตย์ที่โคจรอยู่ในราศีพฤษภยาวไปจนถึงในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ เรียกว่าการเงินของชาวราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎหลังจากนี้จะอยู่ในจุดที่เรียกว่าการเงินเฟื่องฟูเลยค่ะ ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเข้าสังคมการเดินทางไกลหรือการเดินทางมักจะมีโอกาสดีๆที่แฝงอยู่นะ โดยเฉพาะการเข้าไปติดต่อเจรจาในมุมของตัวการงานต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้รับลาภผลผลประโยชน์ โดยเฉพาะเขาเรียกว่าการเดินทางไกลนะ ไปติดต่องาน ไปขอความช่วยเหลือจากคนต่างถิ่นต่างที่จะมีทิศทางโอกาสในด้านดี ใครที่กำลังอยากจะมองหางานทำนะคะ อยากจะติดต่อหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงในมุมของตัวการงาน อาจจะรอจังหวะสักนิดนึง หลังจากในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมไปแล้ว ทิศทางของตัวการงานก็จะขับเขาเรียกว่าขยับดีขึ้นค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวอังคารนะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมีนเป็นภพสุภะดาวอังคารนี้มีความสำคัญกับเจ้าชะตาตรงที่ว่าเป็นดาวเจ้าเรือนในมุมของตัวการงาน และก็เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะ การงานใหม่ๆนะจะมีความโดดเด่นค่ะ ใครกำลังมองหางานทำหลังจาก สิบเจ็ด พฤษภาคมไปแล้วมีโอกาสได้งาน ใครที่อยากจะขยับขยายปรับเปลี่ยนหรือปรับตำแหน่งลองติดต่อผู้ใหญ่นะนะคะนะ อาจจะต้องใช้ความขยันความสามารถนะ เพราะดาวอังคารหมายถึงความกล้าแข็งขยัน ความกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็ดาวอังคารนี้โคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัสแล้วก็ตัวพระเกตดาวอังคารความคือเขาเรียกว่าดาวอังคารคือดาวแห่งความกล้าแข็งขยัน ดาวพฤหัสเป็นดาวสติปัญญา ต้องใช้ปัญญาบวกใช้เขาเรียกว่าความขยันจะมีโอกาสดีๆที่จะรออยู่ค่ะ ดาวอังคารยังให้อิทธิพลของความเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะงานใหม่ๆนะ ผู้ใหญ่คนช่วยเหลือเขาเรียกว่า ใครที่เคยไปติดต่อขอความช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่แล้วอาจจะถูกปฏิเสธมาก่อนหน้านี้ ลองกลับไปใหม่ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมไปแล้ว การงานจะดี ผู้ใหญ่คนช่วยเหลือก็จะอยู่ในจุดจังหวะที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาสุขภาพของตัวท่านเองนะ อย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง บางครั้งอาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวบริเวณต้นขาก็ได้นะ ในวันที่นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีประเด็นความขัดแย้งระหว่างท่านกับคู่ครองคนรัก คู่ค้าคู่สัญญาหรือหุ้นส่วนค่ะ อาจจะมีประเด็นความขัดแย้งเพราะดาวประจำตัวโคจรไปร่วมกับตัวดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่แล้ว นะอาจจะมีเรื่องราวของความทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงของสองวันนี้ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ต้องใจเย็นๆ การพูดคุยการเจรจากับคู่ครองของท่านเรียกว่าต้องใช้สติแล้วก็ต้องนิ่งให้พอนะไม่งั้นอาจจะเป็นเรื่องที่บานปลายได้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเดินทางไกลอาจจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาโดยเฉพาะการทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือเกณฑ์การทำงานที่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดอาจจะต้องเรียกว่าตรวจสอบยวดยานพาหนะเกณฑ์การเดินทางไกลก็จะมีเกิดขึ้นแต่การเดินทางอาจจะมีอุปสรรคบ้างมีความไม่ค่อยสะดวกราบรื่นนะในช่วงของสองวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเข้าสังคมการติดต่อการเจรจาจะมีความสะดวกราบรื่นค่ะมีโอกาสที่จะได้เจอคนเก่งๆเจอคนดีนะคะโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะนะคะจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกับเจ้าชะตาใครจะเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ในช่วงของเวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง สิบห้า สิบสามนาฬิกาเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือแต่บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะนะเป็นธรรมดาเพราะดาวจันทร์โคจรไปอยู่ในเรือนของตัวดาวพฤหัสมันเป็นคู่ศัตรูกันเล็กๆน้อยๆอาจจะมีเรื่องราวของความขุ่นเขาเรียกขุ่นเคืองใจอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษค่ะ เป็นภพการงานของเจ้าชะตา ดาวศุกร์นี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นลาภะ แล้วเจ้าเรือนในภพของความเป็นพันธุ เมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในในมุมของตัวการงานนะคะ เรียกว่าอิทธิพลของตัว ครอบครัวนะคะนะ อาจจะมีเกิดขึ้นบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเข้าไปติดต่องาน หรือเข้าไปทำงานในลักษณะของกงสีก็ได้ หรือท่านใดที่ทำงานในลักษณะของครอบครัวเนี่ยจะมีความโดดเด่น มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆ งานดีๆที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เรียกว่าในราศีเมษนะคะ ที่เป็นภพการงานของเจ้าชะตา จะมีดาวโคจรเข้าไปสถิตอยู่นะคะ ถึงสี่ดวง นั่นก็คือดาวพุธ ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวมฤตยู แล้วก็ตัวพระราหู ส่งผลให้มีความหลากหลายในมุมของตัวการงาน เรียกว่าในช่วงระยะเวลานี้จะทำอะไรทิศทางยังไงก็มีโอกาสและก็ช่องทางที่ดีแต่เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเพราะดาวพุธนะคะ เป็นเจ้าเรือนที่เรียกว่าให้ภพของความเป็นวินาศแล้วก็ภพของความเป็นสหัชชะนะ โคจรร่วมกับตัวพระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่แล้ว ไม่ถูกชะตากันอยู่แล้ว ระวังเพื่อนนะคะ เพื่อนในที่ทำงานหรือคนที่ทำงานนี่แหละนะเพื่อนสนิทอาจจะแอบแทงข้างหลังเราอยู่ก็ได้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤษภาคมในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของเจ้าชะตาจะมีความโดดเด่นนะการงานจะมีความหลากหลายนะคะการเข้าไปติดต่องานในช่วงระยะเวลานี้จะมีความสะดวกราบรื่นอย่างที่บอกค่ะมันจะมีดาวทั้งหมดสี่ดวงที่โคจรอยู่ในราศีเมษเป็นภพการงานส่งผลให้ช่วงระยะเวลานี้การงานค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายอาจจะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ เป็นช่วงที่เรียกว่าอาจจะแบกภาระนะคะรับผิดชอบต่างๆแต่ก็จะให้ผลดีนะคะเพราะว่าการงานก็ส่งผลทำให้การเงินมันมีความกระเตื้องขึ้นมาค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤษภาคมนะคะในช่วงระยะเวลานี้โชคลาภการเดินทางนะคะจะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาเรียกว่าเจ้าชะตาเองจะมีความโดดเด่นการเข้าไปติดต่องานติดต่อนะคะธุรกิจต่างๆจะมีความสะดวกแล้วก็ราบรื่นมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาความสามารถของตัวเองค่ะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังการทำงานการอยู่ในสถานที่สุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานในลักษณะของเครื่องจักรกลเกณฑ์การเดินทางโดยเฉพาะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารกับคนในที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานอาจจะมีประเด็นความขัดแย้งหรือส่งผลในเรื่องราวเกี่ยวกับเรียกว่าความเสียหายในเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคำพูด ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะมันก็มีบางจุดที่เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลาแบบนี้ใครที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะเรามีไอเดียอะไรเรามีโปรเจกต์อะไรหรือเรามี plan อะไรที่เราคิดอยู่ในหัวอาจจะต้องเก็บไว้เป็นความลับนะเพราะว่าบางทีเราพูดออกไปหรือเราเล่าเรื่องราวเหล่านี้ออกไปอาจจะถูกขโมยผลงานก็ได้อาจจะถูกเพื่อนสนิทคนในที่ทำงานแทงข้างหลังหรือขโมยผลงานของเจ้าชะตาก็ได้ค่ะ ถ้าเราดูในภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้จะเห็นว่าจะมีดาวหลายๆดวงนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในราศีเมษส่งผลในมุมของตัวการงานแต่เจ้าชะตาก็ยังได้อิทธิพลของดาวพฤหัสที่โคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีนจะเป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นสุภะยังไงก็แล้วแต่ยังมีผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่นะคะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ